อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับผลิตวันนี้อยากจะชวนมาร้านอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะชื่อร้านว่าเดชทศพักตร์การอาหารแพห้อยขาพาชิวร้านนี้อยู่คู่กับเรามาแล้วสี่สิบปีเรามาคุยกับทายาทรุ่นที่สามเป็นเจ้าของและเป็นผู้จัดการเองซะด้วยนะคะคุณสรฤทธิ์พรหมสายฟ้าจอยสวัสดีจ้า เดิมเนี่ยเขาเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งคนจะรู้จักในเมืองกาญจน์ชื่ออะไรจ้าร้าน
ครัวต้นแม่กลองค่ะ
ปัจจุบันชื่อร้านว่าเดชทศพักตร์การอาหารแพห้อยขาพาชิวบรรยากาศเป็นไงจอยจ๋าเล่าสิจ๊ะ
กิมมิคของร้านก็คือเป็นโต๊ะห้อยขาลงไปในแม่น้ำได้เลยนะคะใต้โต๊ะห้อยขาก็จะมีปลาตัวเล็กรับประทานอาหารไปแล้วก็ดูปลาไปได้ด้วย
ค่ะ เมนูแรกภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
ปลากดทอดราดน้ำปลาค่ะเราจะใช้เป็นปลากดหรือปลาคังนะคะเป็นปลาแม่น้ำที่เราเลี้ยงในกระชังราดน้ำปลาปรุงรสของทางร้านค่ะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ ทอดได้ดีมากชิ้นโตๆเลยไปเมนูที่สองจ๊ะ
ค่ะ แกงป่าปลากดคังนะคะทางร้านเราเนี่ยก็คือทำพริกแกงเองนะคะถึงเครื่องแน่นอนค่ะเพราะคุณแม่เนี่ยจะใช้แต่วัตถุดิบดีๆนะคะ
สูตรของคุณยายส่งต่อมาถึงคุณแม่และปลาขนาดกำลังดีจากแกงป่ามาแกงคั่ว
ก็คือแกงคั่วหอยขมค่ะที่ร้านก็จะเด่นถึงเรื่องพริกแกงอยู่แล้วนะคะหอยขมขนาดที่กำลังดีนะคะเอาออกมาจากเปลือกเลยแล้วทำความสะอาดถึงจะมาปรุงแล้วเราก็จะมีชะอมใบมะกรูดก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมพอดีเลยค่ะค่ะ
ค่ะ อ่ะไปยำยำกันหน่อยสิ
เป็นยำขมิ้นขาวกุ้งสดนะคะเพื่อให้ทานง่ายขึ้นเนี่ยเราก็มาทำเป็นยำนะคะแล้วก็มีกุ้งสดเมนูนี้สำหรับท่านที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะยังไม่จบไปกันต่อ
กุ้งราดซอสมะขามค่ะก็คือใช้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะเราจะไม่แบะกุ้งเป็นสองข้างนะคะเพราะว่าเพื่อให้มันเนี่ยยังอยู่ในหัวกุ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทอดกุ้งทั้งตัวนะคะน้ำราดซอสมะขามเนี่ยเราก็จะมีการเคี่ยวปรุงรสอย่างดีนะคะ
อืมแล้วนี่เราก็ยังมีต้มยำ
ต้มยำปลากดคังเนี่ยนะคะเราใช้ปลาสดๆรับประกันแน่นอนว่าสดแล้วก็ไม่คาวค่ะร้านอาหารเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะลูกค้าสามารถนั่งได้ถึง สี่ทุ่มเลยนะรองรับได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ท่านนะคะมีบริการแพล่องด้วยนะคะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีเดชทศพักตร์การอาหารแพห้อยขาพาชิวเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านเดชทศพักตร์การอาหารแพห้อยขาพาชิว ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง ถนนชัยชุมพล ร้านอยู่ติดท่าน้ำชุกกระโดน โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีเป็นที่สุดค่ะจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่เดชทศพักการอาหาร แพห้อยขาพาชิวเพียงแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ขอขอบคุณแคมเปญดีๆจาก เอ เอส นะคะ ที่ช่วยโปรโมทแล้วก็แนะนำร้านอาหารในเมืองกาญนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ ติดตามข้อมูลดีๆโปรโมชั่นแสนเลิศจริงๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ แอดเลยนะจ๊ะอร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ